ลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้ม
อ๋อ มันจะมีข้อต่อเนาะ มันมีข้อต่อเนาะ
ประทับ
สอดเข้าไปข้างในนะคะนี่
ลูกหลาน
น้ำก็จะหยด
จงเม
คือเจาะรูหมดแล้วเนาะ
ปกป้องคุ้มครอง
โอ้ยไม่พักเที่ยงเลยบ่
อะไรครับ
เมาให้เสร็จไม่พักเที่ยงเลยบ่
กลับไปกินข้าวบ้านเสร็จตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
อ๋อเสร็จตอนไหนก็ไปกลับไปกินข้าวบ้านนะคะ นี่นะคะสายยางนะคะเดินมาจากทางนี้นะคะ เดินมาจาก หลังห้องน้ำนะคะ เขาจะมีต่อท่อออกมาเนาะ ทางโน้นก็มีลำนะคะ ตอนแดดร้อนๆนี่แหละค่ะ ไม่กลัวแดดไม่กลัวฝนนะคะ ทนได้เพื่อ FC นะคะ FC มาถึงตอนไหนก็ลำตอนนั้นล่ะค่ะ นี่ก็เร่งเดิน น้ำให้ เสร็จนะคะเพราะว่าต้นน้ำนั้น ต้นไม้นั้นรอน้ำอยู่นะคะเนาะ อ๋อนี่บอกก๊อกวาวปิดเปิด โอ้ นี่นะคะ
กับมุมพุ่นนะครับสุดท้ายเลย ข้างร้านกาแฟน่ะ มีสองก๊อก
อ๋อ ฟังนี่เด้สะฟังสุดท้ายฟังประตูนี่เด้มีบ่
ครับพอบ่มีพอ PVC
บ่
ครับ
อ๋อ มีวาล์วแล้วก็มีก๊อกน้ำ ปิดเปิดนะคะ ต่อออกมาจากทางนี้นะคะนี่ แยกออกมาเนาะ อ๋อก็จะมาเสียบเข้านี่เลยนะคะนี่ มันมีข้อต่อเล็กๆของมันอยู่นะคะ เวลาเรา ตื่นเช้ามานะคะแม่ดาก็แค่มาเปิดวาล์วนะคะนี่ แค่มาเปิดวาล์วนี้ก็ไปทำอย่างอื่นได้แล้วนะคะ นี่วัดได้ระยะพอดีเลยนะคะ นี่ มันบรุษบ่คะ
โอ้ยบรุษครับ
บรุษเนาะ โอ้โหขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี่แล้วเราก็ถ้าจะใช้น้ำเราก็เปิดตรงนี้นะคะ FC ถ้าสมมุติว่าเราอยากใช้น้ำ บ่ถมบ่
อะไรครับ โอ้
เอาไม้มาปักใส่เนาะ
เดี๋ยวเล็กมาเสียบ
เออเอาเหล็กมาเสียบใส่กันหัก วันนี้นะคะมีงานรำเข้ามาพร้อมกัน มีงานรำเข้ามาพร้อมกันนะคะ3เจ้าภาพเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีผ่านเสืออีก4เจ้าภาพนะคะ ของแม่คำใสเจ้าภาพใหญ่นะคะ ชุดไหว้ผลไม้ใหญ่2ชุดนะคะ แล้วก็มีนางรำ9นางรำทั้งสองนะคะ แล้วก็มีของเสือนะคะ3นางรำเนาะ นางรำของเราก็ไม่ย่อท้อนะคะ รำได้ตลอดเวลานะคะ ขอเพียง FC นะคะ กลิ้งมานะคะ ขอเพียงแต่ FC กลิ้งมาหรือ มาด้วยตัวเองหรือมาด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ ทางเรามีพร้อมนะคะ มีทั้งผลไม้ มีทั้งพานบายศรี พร้อมนางรำนะคะ นี่รำตอน กลางแจ้งนะคะรำกลางแจ้งเที่ยงพอดีนะคะ จบแล้วนะคะ จบไปแล้วเจ้าภาพเจ้าแรกนะคะ แล้วก็จะมีอีกรอบที่สองนะคะ ทีนี้เราก็จะบอก ล่าแล้วเด้อสายยางนะคะ แต่ก็ต้องใช้อยู่ดีนะคะ เพราะว่า ตรงนี้นะคะนี่ ตรงดอกมะลินี่เดี๋ยวจะถามต่อ เดี๋ยวจะไปถามต่อนะคะ ว่าตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้ใส่นะ ตรงนั่นเด้สคะ ตรงดอกมะลินั่นใส่ไหม ใส่เนาะ ค่ะ ตรงข้างในนั่นแหละค่ะ รอบในใส่แต่ต้นโมกก่อนบ่ อ๋อ ลมแรงมากเลยนะคะ อุ้ยดอกไม้จ้านะคะ จะได้น้ำแล้วเด้อนะคะ ไม่ต้องรอแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาหรือว่ากลางวันก็เปิดได้นะคะนั่นนี่ ดอกไม้ลมพัดเย็นเย็นเอ็นไหวไปมา ทานตะวันนี่ไม่กลัวแดดนะ แดดก็ทนได้ ทานตะวันเฟื่องฟ้า โอ้ลม แรงจริงๆ ลมแรงจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ นี่นะคะ ขนาดรถอยู่เมื่อวานนี้นะคะ วันนี้แห้งแล้วนะคะ ดอก เพ่งพวยนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ ตากแดดมานานแล้วไม่ไหวแล้ว นี่ดูจากดอกก็รู้นะคะ เหี่ยวหมดแล้วนะคะ ใบ ดอก นี่ไงท่อมาถึงแล้วนี่ ท่อนะคะนี่ อ้อมมา ทางนี้เนาะอ้อมมาทางนี้ นี่อ้อมมาทางนี้ โอ้โหต้น เบอร์วีน่านะคะไปแล้วค่ะ ไม่รอแล้วนะคะกรอบหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ตรงที่เอาน้ำใส่นั่นแหละค่ะที่ยังมีชีวิตรอดอยู่เนาะ ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ นี่ ตรงที่ไม่มีน้ำนี่ไปแล้วนะคะไม่รอดแล้ว เพราะว่าวันนั้นแม่ดาก็ใส่น้ำแค่นี้เนาะ ใส่น้ำแค่ถึงแค่ตรงนี้ แล้วตรงนั้นไม่ถึงเพราะว่ามันมืดก่อนเนาะมันมืดก่อน นี่ ก็ยังเหลือแค่นี้ละ ฝั่งทางนี้ก็นี่น้ำนะคะหยดแล้วนะคะเปิดแล้วนะ นี่โอ้โห ระบบน้ำหยดนะคะนี่ ได้ทั่วถึงกันเลยนะคะต้นโม่เนาะ สบายเลยนะทีนี้ เปิดสัก1 ชั่วโมงเนาะ เขาจะเจาะรูเป็นระยะระยะนะคะ เจาะรูเป็นระยะระยะ ระบบน้ำหยด ที่บ้านแม่ดาที่แม่ดาปลูกก็แบบนี้แหละ ที่แม่ดาปลูกผักหวานนะคะ ก็ระบบน้ำหยดนี่แหละต่อน้ำมาจากภูเขาเนาะ ต่อน้ำมาจากภูเขา เราก็ต่อมาจากทางนี้ แล้วก็มีก๊อก นี่มีก๊อกตรงนี้ไหม ไม่มี มีแต่วาล์วปิดเปิดเนาะ ค่าขนาด
พักอยู่แต่มันไม่เสมอยังไม่เสมอ
อะไร ยังไม่เสมอไหลไม่เสมอบ่
ครับ
มองมันสูงมันต่ำบ่
บอมันน้ำบ่ถึงไหม
น้ำอ่อนแรงก่อนบ่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ